เอามาละเว้ยละเส้นทางเกษตร มีที่เด็ดความสำเร็จมากมาย สาวแพรวพราวเขาจะพาเราไป ตามเส้นทางเกษตรกรทั่วไทย ชีวิตเกษตรต่างอาชีพกันไป อีสานออกตกเหนือกลางและใต้ ขึ้นเขาลงห้วยเราจะพาลุยไป จะไกลหรือไกล ในเส้นทางเกษตร
เพราะว่าทำแล้วมีความสุขค่ะ ภูมิใจที่เราทำแล้วผลิตภัณฑ์ของเราออกมาแบบ แบบเป็นที่น่าพอใจนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการเส้นทางเกษตรกับแพรวอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าพูดถึงสิ่งที่จำเป็นในการประกอบอาหาร และในครอบครัวหนึ่งต้องมีเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือกระเทียมนั่นเองค่ะ วันนี้แพรวก็จะพาคุณผู้ชมมาลุยแปลงปลูกกระเทียมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านไร่ดอนไผ่ตำบลโพนทองอำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายค่ะ เราจะไปดูกันว่าก่อนที่จะมาเป็นกระเทียมให้เราได้ประกอบอาหารนั้นนะคะ เขามีวิธีการปลูกยังไง แล้วก็มีวิธีการดูแลยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แพรวก็อยู่กับสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านไร่ดอนไผ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ช่วยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิกาเจริญสุข เป็นเลขาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตพืชปลอดภัยบ้านไร่ดอนไผ่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมาตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านไร่ดอนไผ่ของเรานี้ พี่กนิกาทำอะไรมาก่อนคะ
ก็ทำเกษตรผสมผสาน ก็มีเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงปลาทำนา
อืม ค่ะ
แล้วก็ปลูกพืช
แล้วมีอาชีพอื่นไหมคะ
ก็เป็นนวดแผนไทยด้วย
อ๋อ ก็มีอาชีพหลักแล้วก็ทำการเกษตรเสริมไปด้วย
ค่ะ
นะคะ เริ่มปลูกกระเทียมจริงๆเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
เพิ่งทดลองปลูกปีนี้ปีแรกนะคะ
อืมแล้วได้ศึกษาดูงานอะไรก่อนที่จะปลูกไหม
ก็ไปดูของกลุ่มตำบลเซิมอำเภอโพนพิสัย ในเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรนี่แหละของพอเพื่อนเป็นในสพก
ค่ะ
ตัวอย่างก็เลยไปดูแล้วก็ทั้งกลุ่มไปดูหมดทุกคนเลยแล้วก็ลงความเห็นแบบทำเหมือนเขาเพราะว่าเห็นเขาปลูกเขาก็ปลูกนิดเดียวแต่เราปลูกได้เปรียบของเขาตรงพื้นที่ของเรามีน้ำอุดมสมบูรณ์ของเขาไม่มีน้ำ
อืม ค่ะ อ๋อได้เปรียบตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะ
ของกลุ่มเราปลูกสามไร่ค่ะ
สามไร่เป็นสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์ขาวอุบลค่ะ
ขาวอุบล
ค่ะ
นะคะ ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าการปลูกกระเทียมนะคะอาจจะดูเหมือนว่ามันง่ายนิดเดียวแต่ว่าแพรวคิดว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะยังไงเราจะมาสอบถามพี่กนิกาว่า วิธีการปลูก ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ อันดับแรกก็คือ ทีแรกๆเราต้องหาพันธุ์กระเทียมก่อน
ค่ะ
หาพันธุ์กระเทียมแล้วเราก็ ทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่มาจากขี้หมูขี้ไก่ แล้วก็แกลบดำแกลบขาว
ค่ะ
แล้วหมักไว้เจ็ดวัน
นี่ก็คือส่วนผสมของการทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ เราเพราะว่าเราใช้แบบอินทรีย์
ค่ะ
แล้วก็ไอ จากหลังจากที่ว่าทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาไถ
ค่ะ
ไถ ไถเนี่ยเราต้องไถจำนวนสามครั้ง เพื่อให้ดินมันร่วนซุย
อืม
แล้วก็ยกแปลงแบบนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ไม่น้ำแฉะน้ำขัง
ค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นล่ะคะ
แล้วเราก็จะทำการปลูก
ปลูกแล้วแล้วปลูกยังไงคะ
ปลูก ปลูกเราก็ใช้วิธีหว่าน หว่านตามแปลง
อ๋อ
ถ้าถ้าจะเอาจริงๆนะก็คือระยะห่างแค่สิบถึงสิบสองเซน
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราก็โปรยโปรยแล้วก็เราก็จ้างเขาด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ฟางกบ ทับสุดท้าย ทีแรกเราก็โรย โรยปุ๋ยหมักก่อน
ค่ะ
รองพื้นด้วยปุ๋ยหมัก แล้วก็หว่านกระเทียม เป็นที่เราแกะออกเป็นกลีบๆแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราก็หว่านหว่านกระเทียมลงบนบนแปลง แล้วก็ ทับด้วยปุ๋ยหมักอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ ฟาง
ค่ะ
ฟางทับ หนึ่งไร่ก็ฟางก็แปดสิบก้อน
ฟางแปดสิบก้อนต่อหนึ่งไร่นะคะ
อ๋อสี่สิบก้อนขอโทษ สี่สิบก้อน
อ๋อ
แต่ว่า
แล้วทีนี้ จำนวนสามไร่ก็ต้องเอ่อ
สามสี่สิบสองร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบก้อน
ร้อยยี่สิบก้อน แต่ว่าปุ๋ยหมักก็คือไร่ละเฉลี่ยนะไร่ละแปดสิบกระสอบ
อืม
แปดสิบกระสอบ พันกระเทียมก็ไร่ละแปดสิบกิโล
ค่ะ
ค่ะ กิโลกรัมหนึ่งก็ที่เราซื้อพันก็ร้อยยี่สิบบาท
แล้วทีนี้
ต่อต่อไร่
ระบบน้ำล่ะคะ
ระบบน้ำเราก็ใช้เป็นระบบสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
การให้น้ำก็แล้วแต่อุณหภูมิความเหมาะสม
ค่ะ
ไม่แห้งมากไม่แฉะมาก เอาพอชื้นแต่ระยะเวลาที่เราให้น้ำระยะที่ดีก็คือให้อากาศเย็น
ค่ะ ให้อากาศเย็น
ค่ะ ไม่ให้ตอนเช้าๆเพราะมีน้ำหมอกน้ำค้างอะไรอยู่เนาะ
เราให้เยอะไหมคะแต่ละวัน
แต่ละวันก็ให้น้ำแบบสปริงเกอร์ก็ ทีละ สามสิบนาที ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายในส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันสูงกว่า
ก็ปีแรกเนี่ยก็คือระบบน้ำ
ค่ะ
ระบบน้ำเนี่ยคือหนึ่งไร่คิดเฉลี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สองหมื่นห้าพันต่อไร่ แต่
อืม
แต่เราก็ถ้าจะคิดเป็นค่าความเสื่อมก็เราก็จะใช้งานได้ สามถึงสี่ ปี ปีแรกก็เลยเลยต้นทุนจะสูงหน่อย
ค่ะ ในการปลูกปีแรก
ในการปลูก
ต้นทุนอาจจะสูงเพราะว่าการวางระบบน้ำแต่ว่าสามารถใช้ในระยะยาว
ค่ะ ระยะยาว
สามถึงสี่ ปี
ค่ะ
นะคะ ปีต่อไปเราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเกี่ยวกับเรื่องน้ำละ
ค่ะ
ค่ะ แล้วระยะการปลูกเราต้องปลูกนานกี่เดือนคะถึงเก็บผลผลิตได้
ก็สี่เดือนค่ะ แต่ว่าเดือนที่ปลูกได้ก็คือเริ่มจากเดือนตุลาถึงธันวา
ประมาณสี่เดือน ค่ะ
ก็เลยธันวาก็จะปลูกไม่ได้
แล้วเราก็แล้ววิธีการเก็บผลผลิตเราเก็บทีเดียวเลยไหมคะ
ก็เก็บทีเดียวละค่ะ เพราะว่าเราเป็นกระเทียมตากแห้ง
ค่ะอ๋อคือ
ก่อนที่เก็บเราก็ต้องเอาน้ำให้ดินมันชุ่มเราก็จะถอนง่ายค่ะ
อ๋ออย่างนี้อยากดูว่าหัวกระเทียมมันจะสวยไหมสามารถดูได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ